ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Roblox อีกนั่นเองยูตอนนี้ผมดีใจมากเลยเพราะว่าผมได้เล่นกับน้องอ่ะชิต้า ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็วทักทายทุกคนหน่อย
โอเคครับผมทำอะไรอยู่ครับ
โอเค เอาชิต้ารอพี่ด้วยเดี๋ยว
เอา
โอเค เดี๋ยวพี่ตามไปนะ โอเคก็อันนี้เป็นการเล่น
ตามไป
Roblox ครั้งแรกของ <laughs> เอ้ยไม่ใช่การเล่น Roblox ครั้งแรกผม
ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
หยุด พี่เล่น Roblox เอ้ยผมเล่น Roblox มาประมาณ2-3 ปีแล้วนะ ชิต้าเล่นมากี่ปี
ฮะ
ชิต้าเล่น Roblox มากี่ปีพี่เล่นมา3-4 ปีแล้ว
ชิต้าน่าจะเล่นแบบพี่เลียวมั้งน่าจะเล่นแบบพี่เลียวอันนี้มัน
พี่เล่นตอนปี2019อ่ะชิต้าเล่นตอนไหน
ชิต้าไม่รู้เหมือนกันเล่นตอนไหน
ลืมแล้วเหรอ
ลืมแล้ว
เอ้า
ถอยหลังมาตามมา
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจอดรถก่อนที่จอดรถอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้นไป
ได้เดี๋ยวพี่รอนะ
โอเคอย่าเพิ่งขึ้นไป
โอ้ยขึ้นไปตรงเนี้ยนะ อ๋อชิต้าเนี่ยที่มันเป็นห้องตรงเนี้ยเหรอเนี่ยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
อ๋อพี่รู้แล้วไอ้จุดนี้พี่รู้แล้ว
เดี๋ยวขึ้นตามไปด้วยเดี๋ยวไป เดี๋ยวเราด้วย
มันจะขึ้นยากนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะชิต้าไม่เป็นไรถ้ามันขึ้นยากเดี๋ยวพี่เอาอันนี้เองเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ให้เองนะ
อุ้ยขึ้นได้แล้ว
ชิต้าพี่
นี่พี่เลียว
รู้แล้วแต่พี่ขึ้นไม่ได้พี่ต้องใช้วิธีบ้านๆอย่างเงี้ยเอาบันไดโอเคนี่อันนี้พี่รู้แล้วนะก็มันจะเป็นแบบห้องลับอะไรเงี้ยชิต้าตามพี่มาตรงนี้ ชิต้า ก้มลงข้างล่างอย่างเงี้ยก้มลงข้างล่างก้มลงข้างล่างก้มลงข้างล่างเอาปล่อยมือก่อนก้มลงข้างล่างเนี่ยก้มลงข้างล่าง ชิต้าเห็นปุ่มขาวไหมอย่ากดนะซอมบี้จะออกมาห้ามกดอย่ากด บอกไม่ฟังชิต้านี่ซนดีจริงๆ
แป๊บหนึ่งรอด้วยแป๊บหนึ่ง
ชิต้านี่บอกไม่ฟังนี่ชิต้าตรงนี้มันลงได้นะเนี่ย
ก็เลย ไหนอยากลองกดมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาจริงๆไหมอยากลอง
อย่ากดอย่า ชิต้าพี่บอกไม่ฟังทีหลังจะไม่ให้เล่นกับพี่แล้วนะ
จะเล่นด้วย
ขอโทษยัง
ขอโทษครับ ขอโทษครับอย่าดูนะ
ชิต้าเอ้ยตามพี่มาต่อ
อย่าดูนะอย่าดูนะ
ชิต้าตามพี่มานะเดี๋ยวจุดที่3เดี๋ยวพี่พาไป
ออกมาแล้ว
เฮ้ยชิต้าลืมไปตามพี่มาก่อนตามพี่มา
เอ้าทำไมเจต้ากดแล้วมันไม่ออกมาล่ะ
ชิต้าตามพี่มาชิต้าลงมาเลยเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้รูชิต้าเดินลงมาเลย
ไหนซอมบี้อยู่
เอ้า อะไรเนี่ย
รู้ไหม
ชิต้า
ไหนซอมบี้ในโรงศพทำไม มันมา
ชิต้าตามพี่มาก่อนตามพี่มาก่อนจุดต่อไปเป็นของพี่แล้ว
โอเคขี่รถเลยขี่รถชิต้าเลยขี่
นี่ของพี่ก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกันตามมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ชิต้าทำไมเปิดเสียงเดินเสียงดังจัง
มันเคาะแล้วมันออกมาไม่ได้หรอ
ชิต้ากระโดดขึ้นไปก่อนชิต้าตามชิต้ามาก่อนเร็ว
อ่ะพี่เดียวชิต้าให้ขับรถชิต้า
ชิต้าเดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อให้เดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อให้เอามานี่
ขับ พินต้า
0.0 อันนึงนะ
ID
แล้วก็ ชื่ออะไรนะ
พี่ตันไม่ใช่
แล้วนึงชี ต้าอันนี้ผมอยู่เครื่องน้องอยู่นะครับชีต้าโอเคแล้วก็ .0โอเคได้ไหมได้โอเคนี่ชีต้าพี่จะได้รู้ไงว่าน้องอยู่ไหน พี่จะได้รู้ว่าชีต้าอยู่ไหนเอาชีต้าตามพี่มา
ไม่ขี่รถก่อนชีต้าให้ขี่
เอาชีต้าตามพี่มาก่อนเร็วพี่จะพามาดูความลับต่อ
โอเค
โอเคตามมานะ เข้ามาอย่างนี้เลยเข้ามาตรงห้องเอ็กซเรย์ชีต้าแล้วปรับให้เป็นตัวเล็กด้วยนะชีต้าปรับตัวเล็กเป็นไหม สัก 0.5 นะชีต้าโอเค
ปรับเป็นเดี๋ยวปรับเป็น
0.5 อ่ะปรับ 0.5 อัดคลิปอยู่
ปรับเท่านี้ไหม
0.5 นะ เอามันเล็กเกินไปเอา 0.5 ดีกว่าเออนี่เท่าพี่นะแล้วตามพี่มานะเข้ามาในห้องนี้
ทำไมพี่เรียวใหญ่กว่าชีต้า
ไม่รู้อ่ะแล้วก็กระโดดเข้ามานี่เลยแล้วก็เดินเข้าไป
แป๊บนึง
กระโดดเข้ามาแล้วก็เดินเข้าไปนี่อย่างนี้นะแล้วชิต้าก็ก้มหัวลงก้มหัวลง ก้มลงก้มลงเอาหน้าลงอย่างนี้ชิต้าปล่อยมือก่อนไม่งั้นมันจะบั๊กนี่ชิต้าเห็นปุ่มฟ้าไหมกดเลย กดเลย เอาไงชิต้ากดเนี่ยแหละเห็นพี่ไหมนี่ชิต้ากระโดดขึ้นไปตามพี่กระโดดมา นี่เดี๋ยว พอกระโดดขึ้นไปแล้วแบบมันจะว่ายน้ำได้นี่เห็นไหมมันจะว่ายน้ำค้างกลางอากาศได้
ออกทางไหน
ชิต้าตามพี่มาออกทางนี้ชิต้านี่ตามมาตามมา
ไหนพี่เรียว
ออกทางนี้ นี่เห็นพี่ไหมเห็นตัวพี่ไหมเนี่ยเนี่ยโอเคนี่ลงมานะลงมานะลงมาตรงนี้อ่ะลงมาชิต้า
เอ็น
ลงมาแล้วลงมาเสร็จแล้วใช่ไหมชิต้าเอากระโดดขึ้นไปจ้ะแป๊บนึงค่ะผมสอนน้องก่อนนี่กระโดดขึ้นไปอย่างนี้นะ นี่กระโดดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะพี่อยู่ตรงนี้แหละอ่ะ นี่เห็นไหมอ้าวไม่ใช่แป๊บนึงนะพี่หลงทาง
น่าจะอยู่ตรงกลาง
สอน ใช่ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปอีกที่นึงตรงนี้เนาะ ใช่ชิต้าก้มหัวลงก้มหัวลงชิต้าเห็นปุ่มฟ้าชิต้ากดเลยมันจะออกไปตรงทะเล เห็นไหม เสียงน่ากลัวมากนี่ตอนนี้ชิต้าออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูต่อไปนะ
เดี๋ยวพารีวิวบ้านกันนึงเดี๋ยวรีวิวบ้านมีอะไรบ้าง
ได้เดี๋ยวชิต้าตามพี่มาก่อนได้ไหม
บ้านเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตามเดี๋ยวดูบ้านก่อนมันเดี๋ยวพามารีวิวโอ้ยเข้าตรงไหนอะ
ได้ ก็เข้าตรงนั้นแหละ
ตัวเล็กเราเข้าไม่ได้ต้องตัวใหญ่
ใช่ตัวเล็กไม่มีแรงดันประตูโอเคได้ละ
แล้วแบบเดี๋ยวพารีวิวบ้าน
นี่
โต๊ะกินของกินข้าว เป็นไงโซฟา
กินโคงเป็นยังไงล่ะกินโคงเป็นยังไง
โซฟาห้องอาบออนเซ็น แล้วก็ห้องนอนเตียงนอนคู่อันนี้เขาเรียกว่าเตียงนอนอะไรพี่เรียวดู
ฮะ
เนี่ยเตียงนอนอะไร
มันก็คือเตียงนอน
เตียงนอนเนี่ยเตียงนอนเตียงน
ชิต้าตามพี่มาชิต้าตามพี่มานี่
ห้องนอนห้องน้ำ เดี๋ยวพารีวิวบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวตาม
อ่ะ ทุกคนฟังเสียงน้องนะครับฟังเสียงน้อง
ว่าไงครับเดี๋ยวผมพามารีวิวบ้าน
โอเค
บ้านมีเก้าอี้มีเตียงนอนครับแล้วก็มีอันนี้ครับเนี่ยห้องน้ำครับ ลงไปแล้วพี่เลียว
โอเค เราไปหาพี่แล้วนะ
ให้พี่เลียว โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ตามพี่มาตามพี่มา
อาจารย์มาหน้า
ชิต้าตามพี่มานี่นะนี่แล้วชิต้าเอารถออกมาเอารถคันไหนก็ได้
คันเขียวเอามอไซค์
โอเคชิต้าเอาตามใจชิต้าเลยเอารถออกมา
มันซ้อนได้ เดี๋ยวบอกเอาคันไหนดี เดี๋ยวชิต้าให้พี่เลียวขับ
ได้ พี่จะขับ
โอเค
โอเคนี่ให้พี่ขับเองนะเดี๋ยวพี่จะพาไปตรงที่พี่บอกว่ามันมีความลับอะตรงนี้แหละ
และแต่งรถเลย ตามสบายแต่งเลย
ได้เดี๋ยวพี่พามาก่อนอย่าเพิ่งแต่ง มันเข้าทางไหนอ๋อเข้าทางนู้น
แต่งก่อนแต่งแรงมาจะได้ไปเร็วๆ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาไปมันเร็วอยู่แล้วไม่ต้องแต่งก็ได้นี่ชิต้าเข้ามาตรงนี้เลยนะ
โอเค
นี่ ไหนอยู่บนรถพี่แล้วเอ้ยอยู่บนรถชิต้ามันเป็นรถชิต้าแต่ว่ามันเหมือนรถพี่อะเพราะว่าชิต้าให้พี่ขับเฮ้ยทำไมมันไม่มีอะตอนนั้นมันยังมีอยู่เลยนะไอ้คริสตันอะไรนั่นน่ะ
รถเข้ามาแล้ว
ชิต้า ตามพี่มาก่อนมาที่บ้านหลังที่12ก่อน
มาให้หน่อยทำมานะ เหมือนคอมเลย
ฮะ
เหมือนคอมเพราะว่าชิตามาต่อกัน
ชิต้าต้องลบบ้านก่อนนะโอเคแล้วก็ไปบ้านหลังที่12ไปเลย12ไปเลย
ไหนขอ
โอเคเห็นโอเคตัวซ้อนกันอยู่นี่นี่ชิต้าเดี๋ยวพี่สร้างบ้านอันนี้ให้นะมันจะเป็นบ้านที่มีความลับอ่ะ นี่บ้านหลังนี้ใช่ไหมใช่บ้านหลังนี้แหละนี่
แป๊บนึงเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวเล่นเอง
ได้ชิต้าตามพี่มานะ ขึ้นมา แล้วชิต้าก็เอาดูข้างบนดูข้างบนแล้วก็กด เดี๋ยวนะกด เอ้าชิต้ามาอะไรเล่า นี่ชิต้าขึ้นกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาเร็ว
แป๊บนึง
โอเคนี่ชิต้าเห็นคริสตัลตรงนี้ไหมนี่ตามพี่มานี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเห็นคริสตัลเรืองแสงตรงนี้ไหม
ไหนพี่ เห็น
กดลงมาเลยกดเลย นี่ โอเคเดี๋ยว EP ต่อไปนะทุกคน ผมจะพาไป ดู ความลับที่มันมีคีย์การ์ดที่ป้อมตำรวจนะ
น้องผม โอเคครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
โอเคก็เดี๋ยวไปกันเลย
ไปกันเลยครับดีใจครับไปกันเลย
ชิต้า
ครับ
พี่ว่าจะเอา EP 2ใช่ไหมไม่ทันละไป
ใช่
EP 1ก็ได้
โอเคครับพี่ว่าไงครับ
ชิต้าเดี๋ยวตีปากไม่ทำ YouTube ไม่เป็นอ่ะ อะไร
อะไร
อะไรของย่าอัดวิดีโอเพื่อ
ลบออกแล้ว
โอเคชิต้าเอารถออกมาเอารถออกมา
เดี๋ยวให้พี่เรียวขี่พี่เรียวขี่มอไซค์มันซ้อนกันได้
นี่เดี๋ยวพี่เลือกเองพี่เลือกเองได้ไหม
เอาเก้าอี้ไปนั่ง
เอามอไซค์มันเร็วดิ
เอาคนละเครื่องเอาคนละเครื่องเอานั่ง
ให้พี่เรียวให้พี่เรียวขี่เอาพูดเอา
อ่ะ หนู หนู
บัตรแพบแพบ
พี่เรียวขี่เลย
นั่งเก้าอี้
เดี๋ยวแต่งรถให้แป๊บนึงเดี๋ยวแต่งรถ
คนละมุมเออ เอาขาออกแยกจะขาเก้าอี้ไป
เอาชิต้าชิต้าขับทำไมล่ะ
เดี๋ยวแต่งรถให้
ก็ขับไปด้วยกันนั่นแหละคนละเครื่องไงขับคนละเครื่อง
โอเค พี่ แต่งรถให้หน่อยแต่งให้
ขับของใครของมันแล้วแต่งรถใครรถมันแล้วก็ประกวดกันไง
นี่ แต่พี่ยังไม่ได้ add ชิต้านะเดี๋ยวชิต้า add นะเอ๊ะเดี๋ยวพี่ add ชิต้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ add ชิต้าเสร็จปุ๊บอะนี่ชิต้ารับนะ รับ
โอเค
รับรับ
โอเคเรียบร้อยแล้วรับ add เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เป็นเพื่อนกันใน
เป็นเพื่อนกัน
Roblox แล้วโอเค
เล่นด้วยกันที่นี่เล่นของใครของมันนะ
ไหนขอดูคอมหน่อย อันนี้อ่านว่าอะไร
ฮะ
มันมีคอมเหรอ
มันเป็นคีย์บอร์ดพี่แต่ง skin แต่งเฉพาะใน map Brookhaven นะถ้าเกิดว่าเป็น map อื่นมันก็จะไม่เป็น skin นี้เพราะพี่แต่งเฉพาะใน map เนี้ย คน
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวพาไปเล่นแบบอื่นดีกว่า
ได้
เดี๋ยวบอกแป๊บนึงออกไป
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง ไม่ทันละ
ออกเลย
เอ้า คืออะไรเนี่ย
ก็ต้อง